สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมือนี้เทาสิพากันเก็บหมักอันนี้หมักย่อไปตำน้อพี่น้องไครเคยกินแนบบ้างสบกยดีพี่น้องใครเคยกินตำหมักย่อเดี๋ยวสติสิพอผ้าตำเด็ดเซ่ออ้อยบอสัมมันเป็นยาสมุนไพรแล้วมีกี่ดีตีแมนทานมากล้วคิดจะง่ายไหมนี่เบื้องนี่นะจ๊ะเอาอีกมักนึงใครเคยกินตำหมักย่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีปัจจุขันุขคนใครเคยกินแน่น้อเพราะว่าเพราะว่าเพรา่นเป็นยาพี่นาะแน่นปะ เข้าได้เจ้าอ้ยยีก็อีกก็เกาะแต่ไว้มะนาเยอะมันชิฮักคองเข้าใจได้เตียบค่อยค่อยดูค่อยอ้ยหันนะจะยอไปหาหมากล่ะหาเลือเหลืองโต๊ะของเจะได้อะโต๊ะ้องกับโต๊ะกี่แลแสงฮิตจะได้สันนันแอจอไวนันแใส่แข็งแล้วด้วยเคาไม่เคยกินเุกทื่อะอขาเคยกินตัมีแซฟคือตามมาคุ้งฮิตแหละอือไปพาไปกันไปตามกิน ไปเดี๋ยวไปกินเดินลงกันไปลงกันเถอะเสียรู้กระจายเป็นยังไงบอกว่าไปทำงานอยู่ไทยอน์หันแค่ไรทโทรศัพท์เนาะพี่น้องไหลโทรศัพท์ไปก็ลงมากชาติยูทำงานตายเลยพี่น้องทำงานหม่อดนะจะอไรไปหาหลับจ้างทำงานอยู่ไทยน์ไรเงินเดือนบ้าติยูซิมว่าตามักเนาะเด้อพี่น้องเอาให้เคยกิน

เคยกินอยู่วะดชื่อมิผึ่งๆ่ะยๆคร้องมันเป็ยาดีนไงตีไปเอาอีกไปมันพ่าพญยาดยิ่งเดี๋ยวจะไปกินกินซดมันอ่ะคือว่าคุ้งอย่างนี้ลพี่น้องเอามันชั้นหรมันกินซุดค่ะก็ตำเส้นย่างเอาวันแรกคือเอาบดเบือกีิถ้าสิเอาวดหนบือมา นายกะดำต่ไหมักอ่อนนะต่ำโอ้ยหมักอ่อนจะมาคมจะหมักเหมอนเอาว่านายจะได้นายคือดำเอามาเค็มมันนี่เาะพ่ตมาคุ้งยังไรเข้ามาไพ่บ่าไม่มาของพี่อมาพี่อ่เขาตาลกเขาเผาอะไรั

สามกินี่วิ่งไปแเถอะจให้วานเไหนเอะแล้วออกไปว่าเขาไปหาเห็ุนี่เตี้ยฮะนั่งยูนนี่ที่ห้ามเด็กกับแกอยู่นี่มุกโจยนั่งยู่นี่นล่นนะน้อยก็เขามาน้อยไเสียก็เข่าขใ้นไเข่านะมึงอ่านหรอำ ตั้ง่เหมนกลมยนาเลยตับดหนาัดกตั้งได้ขีาเลยรกินเดเขาตั้งยังได้ือไงตั้งเพ่อนก็ตั้งได้หมดวะอู้หกวนๆหนักตัดองไปไหนปุ้งเหื่อกูกระเบิดะ ปกติงกีไพ่เลยนะพี่น้องคน,นห่าสีสะอาดนั่สะอาด,ดที่ใจสะอาด,ดที่ใจเส้นมตะกเร็เส้นมาตะกก็เส้นมาตะจังเทียแบเสียน่ดื่มโดก็เดินดื่มบคุกูใหญ่คกนบโดดืด่มโโด,ด,ด บ่มีนะแน้วปมคือเกี่ยวไปม่ไปเอาห้าพักกูจิกอพล่ะพักพักบงก็พักนะพักบงก็พักกะทินอยู่สวนเอื้อย ใครเคยกินเนยพี่น้องคอมเมนต์บอกกันใดเด้ย์คอมเมนต์ยังปกติบคอมเมนต์คอมเมนต์เออคอมเมนต์คอมเมนต์บอกกันใดเด้อพี่น้องพี่น้องเคยกินอยู่วเนาะพี่น้องทางทางไส้ยังกินไส้โมเส็งโมันปกติจ้างวะเป็นอะไรก็สั่นเป็นอะไร ดงเนีามกมาแเตามาคุ up, ่ล้คือตาคุ are. Are ่ะมาเดี๋ยวเขาสิมาดีวีอุตส่าห์ดีพี่น้องเหมือนเขาซิรอวิวตามควาวเป็นจริงเนาะเ่าว่ามันกับเป็นแบบข้อเหตุเองนะเขาสามารถรดีววตามความเป็นจริงได้แต่ว่าเขาไปซื้ออยู่หัานเขากับบืกะมาเสีเขากับื้อเสีย็่ลเากับบอแบบที่แกไปแ่ปเอาพักบะเกพักบ่จะจะไปมา รีวิวตามความเป็นจริงมั้งนชิญแต่การีวิวพี่น้องฟังตามความเป็นจริงแบบอวยปรยชน์อือตามมาคุ้งอย่างพี่น้องอมหวยห่ยกมักนอมันก็จิคือมาคุ้งนะนะรีวิวแบนี้เซนคยมาคุ้งแอยากออกคมนะครับยิ่งๆหรือเปคันรืเล่าคนเดี๋ยวนีขนาดน้อยนึง đó bạn đãเคย nghe không khung ngon à? mà, okay. mà đẹp, nó để ép, muốn để mọc khung, sẽ mm. <laughs> ừ. à, không <laughs> มันตีดือดเขาว่าสุดบ้าเราเคยกิน้รือเปล่าเ้็นตำแซบแซบกินไปจืดีบดเอนเพียงอันนี้พี่เอ็กกูตำมากอันนั้นเื่นนี่องหมาพพ่เอาไปใส่พี่น้องเคยกินอยู่บ่เเะคยกินต่งนพี่น้ป่าแล้วตามกินก็กินมาเลย มันทะยองกันยังเคยกินกนกระปะป้าไปเยแซ่บเฉยปกินผัดเหมือนตามมาดุ้งเนเนาะสีบเนาะเมื่ยแล้วมันใจนาะยแล้วยาเอาต้องเบิ้ลสบอยาดีดูให้พี่น้องฟัง ออกเนียวๆมันคือกเนียวเออเนียวเอาเหนียวแบบมนเนียวงาแบบมากุ้งมันนี่ก็สะด้สเียคมเะนะมันอืมปากระกระทียกินจกกี่ตนะไม่เป็นหรอกมึงจะใส่บ้าจ๊จอกอซาู มีแบคทีเดียต้านสารพิษมาเหรอแค่่กล้อ่ตักึ่ตมาคุ้งเหี้เนาะเสบ้าไปเบิ่งในติ๊กตอกนาะมีคนได้คนตามเสบพี่นนอะเขาก็ไลยลองตาเบิง่งม,มันดีหลาอย่างเนาะเป็นยาดีกินแล้วไหมเแล้วเ,เคยกิดดยนแ่นหี้งเหีือมีแม่แมาำ เสร็จเนาะคค่ต่อมาคุ้งนี่มีทักแก่เตเรียมเลยเสียบเสียบเสียบพี่หลอกผ่านอยู่ผ่านผ่านไอ้ม่ I'm sorry. หมักยอเพชรน,นทีน้องแ่อยากกินซ่านุม่มอยู่บ้านท่ามันม,มีบ้านท่ามันมันหนอกเลยมมีมมมหาซ่า,น,านุ่มซาเี่ันก็ได้ข้าเพื่อมาสื่อผักเลยสอีกแล้วพวกนี้มาอีกแล้วใช่ปันละหมดมั<ะ>มมงกินน<อ>ะกินบ่ ไปเบิ่งเอาแม่ขนมติ๊กวเอาติพนบิดแล้วเฮ้ยนี่เอาขนมทอดชิพันเด้อละกันพันนียังหมักหมอหมักไม้ ขอขาตั้ไปใช้เหมือนทกนนี um> ่ค um> ืออนข้ขาตั้ม่ขาตั้มนี่ขาตั้มเอ่อจำม่ได้ตั้มอะไรเจอได้แล้วนี่พันนเลยจะก่อนเลยนมเจี๊ยดมกอดแ้วอะไนะเจเกิดมามีปมกระยนกระยนแล้ว โอเคพี่้สมัพี่กวยเองกรดอมาดอกนะคะผลกัอยากไหนหน่อยหน่อ้เที่ยไปหาของเยอะยืมยีอะไรไปทิ้งพวนั้น่เอาไาแ่ยืมพวกนี้เอาไเนี่เอามาเอาบ่พ่อผมหายไปใหญ่แก่ก็กินอ้ะมันมยางให่นะอ้อนะเ่า่าคะใหญ่เลยเออเอาอนใรกดีอาช่วยกันเ